นี่อนุสรณ์สถานฮะ เนี่ย ที่สึนามิ เมื่อปี 67 เนี่ยพัดเรือทหารขึ้นมาไว้ตรงนี้เลยฮะสูงไหมล่ะ ทะเลอยู่ลึกนะฮะเป็นกิโลที่พัดเรือขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาก็ทำเป็น ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยทำเป็นอนุสรณ์สถานเรือที่อยู่ทะเล โดนพัดขึ้นมาถึงตรงนี้ฮะสึนามิมันมา สูงมากเลยเนี่ย คนแถวนี้ก็แสดงว่าไม่รอดกันฮะ ถ้าไม่ขึ้นที่สูงบนภูเขานู่นก็เรียบร้อย นะฮะ เขาเลยเป็นอนุสรณ์สถาน ตรงนี้ ฮะดูสิ เรือมันขึ้นมาพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวเราจะไปบ้านน้ำเค็มอีก คุณไก่คุณหนิงก็อยู่บ้านน้ำเค็มฮะแต่ว่าวันนั้นเขารอด ลูกศิษย์ผมนะฮะจนได้มาเจอผมบ้านน้ำเค็มโดนหมดเลยฮะ เขารอดเขาออกไปเพชรมีเหตุให้ไปเพชร ไปทั้งครอบครัวเลยตั้งแต่6 โมงตี 5 6 โมง ก็เลยไม่โดนสึนามิไม่คนที่อยู่ที่นั่นเสียชีวิตกันหมดเลยฮะที่ไม่ได้ออกจากบ้านน้ำเค็มมันตายกันหมดเลย ถ้ามันมากลางคืนน่าจะตายกันหมดนะ ไม่มีใครออกคุณไก่ตะกัวป่าคุณหมิงจะได้เจออาจารย์ไงก็เลยรอดหลานเขาก็รอด หลานเขาตั้งแต่อยู่ป.2 อ่ะก็รู้ตอนนี้ก็โตรุ่นเดียวกับลูกผม นี่แหละฮะ เรือมันขึ้นมาถึงขนาดนี้สึนามิ เป็นโศกนาฏกรรม ภัยธรรมชาติที่รุนแรงที่สุด ของประเทศไทยนะฮะก็คือสึนามิเนี่ยฮะ ต่อไปทุกอย่างก็จะปรากฏขึ้น เพราะว่าธรรมชาติมันมีการเปลี่ยนแปลงตามอายุขัยของมันนะ มันไม่มีอะไรแปลกหรอกครับ ธรรมชาติของโลกเขาก็ต้องปรับปรุงปรับการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนมนุษย์เราก็แก่ลงไปเรื่อยๆผิวแตก ใช่ไหมฮะมีตีนกามันเป็นเรื่องธรรมชาติก็โลกเขาก็ปรับสมดุลเขาไม่มีอะไรที่แบบน่า พิสดารหรืออะไรหรอกไอ้พวกหมอดูมันก็ทำนายกันไปเรื่อย มั่วซั่วไปเพื่อเอายอดไลค์ให้คนติดตามให้คน พูดว่ามันแม่นมันอะไรก็มันตรงบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเป็นอุปทานเนาะ นี่ไงประวัติเรือตรวจการ หมายเลข813บุ เลศพดุดคนตายเยอะมากนะฮะที่เนี่ย สังกัดสถานีตำรวจน้ำ1กองบังคับการเนี่ย ผมขี้เกียจอ่านวัตถุประสงค์หลักในการปฏิบัติถวายความปลอดภัยรักษาความปลอดภัยบุคคลทางน้ำนี่ไงขึ้นมาอยู่บนนี้ ผมนึกบอกไงว่า อุทกภัยมันเกิดได้ทุกที่ทุกวันนี้แผ่นดินไหวมันก็เป็นตามกลไกของธรรมชาติของโลกที่เขามีการขยับตัวเปลี่ยนแปลงปรับตัวเขาเอง นะฮะปรับสมดุลของระบบเขาอะนะฮะมันไม่มีอะไรที่นั่นหรอกทุกคน ก็ต้องเจอกันหมดนะอยู่ที่ว่าจะเจอตอนไหนสุดท้ายคนเราก็ต้องตายฮะ อาจารย์วิทย์มาสอนธรรมะ เพื่อให้คนหลุดพ้นออกจากความตายความกลัว ความกลัวตายนั่นแหละฮะ เนี่ยฮะ เราต้องดับความกลัวตัวนี้ต้องไปให้สว่างให้ได้ฮะ โอ้เลขสวย เผื่อฟุกใครลองซื้อดูนะ มันไม่ใช่ กิเลสหรือสิ่งไม่ดีหรอกครับ ถ้าเราอยากซื้อสนุกสนานไม่ได้ไป ซื้อจนหมดบ้านหมดช่องมันก็เป็นแค่เรื่องเสี่ยงโชค สนุกสนุกในชีวิตของมนุษย์แค่นั้นเองอย่าไปจริงจัง เราไม่ได้ไปเสพติดมันจนนั่น นะฮะทุกอย่างมันก็เป็น ว่ามนุษย์ไม่มีสิ่งเหล่านี้ชีวิตมันก็ขาดความสุขสิฮะมันไม่มีอะไรตื่นเต้นอยู่ในชีวิต นะฮะ ก็เดี๋ยวเดินอ้อมไปฝั่งนู้น นี่แหละฮะ ธรรมชาติเขาก็เป็นแล้วเมื่อไหร่ไม่รู้ว่ามันจะมีเกิด เรื่องพวกนี้แผ่นดินอนาคตแผ่นดินก็อาจจะแยก ออกไปเป็นทวีปต่างๆหรืออาจจะ เกิดสึนามิครั้งใหญ่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เกิดสึนามิอะไรมันเป็นไปได้หมด เราเป็นมนุษย์แค่สัตว์เล็กๆคนหนึ่ง สุดท้ายเราก็อยู่ไม่เกิน100 ปีใครอยู่เกิน100 ปีก็ดีไป แต่ก็อยู่ไปก็ยิ่ง เห็นคนล้มหายตายจากไปเยอะก็ หดหู่เบาๆอย่าไปอยู่เยอะนะฮะ ชีวิตผมก็ใช้ชีวิตมา หมดแล้วจะตายวันตายพรุ่งผมก็ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายกับที่เหลือชีวิตมันยังอยู่ก็ต้องดิ้นรนกันไปก็ต้องทำหน้าที่ ตัวเองให้ดีที่สุดการเกิดมาในชาตินี้ ดูแลครอบครัวแล้วก็สอนคนให้หลุดพ้นจาก อุปาทานตัวตนสัตว์บุคคลและเขานี่คือหน้าที่ ที่ผมต้องทำ ในชีวิตนี้ นะฮะ ส่วนใครจะทำหน้าที่อะไรก็ขอให้ท่านทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดนะฮะ นั่นคือ การเกิดเป็นมนุษย์ของคุณนะครับ คนที่ไม่เคยรักครอบครัวก็กลับมาดูแลครอบครัวนะฮะมารักครอบครัว คนที่ไม่เคยดูแลพ่อแม่มีพ่อแม่ให้ดูก็กลับมาดูแลท่านเสีย นะทำหน้าที่ภรรยาก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสามีก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเราเป็นบุตรเราก็ทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่ถ้าเราดูแลได้ ทำหน้าที่ส่งสังคม ผมก็พยายามช่วยสังคมที่ผมอยู่ ที่เทพสถิต ที่สวนธรรมใกล้ๆละแวกนั้นช่วยกำนันบ้างทำตาม เหตุปัจจัยที่ผมมีฮะผมก็ไม่ได้มีเงิน อะไรผมก็แค่ สอนธรรมะเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวส่วนเกินผมก็ช่วยสังคม ช่วยคนแถวนั้นเนี่ยเขามี คนบ้านนอกมันลำบากครับ เขา ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสบ้างอะก็แค่นั้นแหละทำได้แค่นั้นผมก็พอใจแค่นั้น มันเรากำลังเรามีอยู่แค่นั้น ถ้าเรารวยเป็นเศรษฐีเราก็อาจจะทำส่งเสริมเยอะได้เยอะกว่านั้นนะทำประโยชน์ได้มากกว่านั้นแต่ชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วกันนะชีวิตผม คุณพิทักษ์ พามาเที่ยว วันนี้ปิดร้าน <laughs> คุณพิทักษ์ร้อนเหรอ มาดูบ่อยฮะโอเค พวกนั้นไปไหนกัน
อยู่ในห้อง
นะครับ
นิทรรศการ
ครับส่วนคุณเอไม่อยู่ไป ภูเก็ต ครับโอเค เดี๋ยว ไปดูสถานกัน คราวนี้เขาก็มาสัมมนากันฮะมาศึกษาประวัติ ของสึนามิบางคนเกิดไม่ทันฮะเด็กรุ่นใหม่ เรารุ่นเก่าตอนนั้นผมอยู่ ปานบุรีอยู่ที่สึนามิเกิดนะฮะช่วง คริสต์มาสพอดีอ๋อนี่ไง เขามาดูประวัติความเป็นมา นี่ไง ครับผมโอ้ นี่ฮะ สึนามิเรือตรวจการ1813ตอนนั้นประวัติฝรั่งเขาก็มาเที่ยวกันฮะ โอ้นี่มีภาพวาด นี่ครับ เขาจำลองภาพเขียนออกมาว่าตอนที่มันขึ้นมานะฮะ เรืออะไรที่แบบนี่ฮะศพ ผู้คนที่ล้มหายตายจากสึนามิโศกนาฏกรรมใหญ่แห่งภัยธรรมชาติครั้งนั้น นี่ฮะ เนี่ยสุสานเขามาเอาศพมากองไว้ที่นี้กันใช่ไหม น้องคุณบัว เขาเอาศพมากองไว้ที่นี่กันเยอะใช่ไหม
ที่วัดนี่ไงที่วัดใกล้ๆนี่ไง
ฮะ ตรงนี้แหละที่ศพเขามาไว้เยอะ
นี่ไงสุสานนี่เดี๋ยวเราจะไปกันเนี่ย
โอ้สุสานตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะไปอีก
ที่เขา
ตรงบ้านน้ำเค็มนะฮะดูสิครับ
ที่เขาเก็บ
ใครที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นคงจะเป็นตาบาปและจำไม่ลืมนะฮะ
ศพไร้ญาติ
มันเป็นความทรงจำที่มันฝัง
ใครที่เกิดทันยุคนั้นอ่ะ
ความ หดหู่นะซึ่งเมื่อก่อนมันก็จะไม่เป็นแบบนี้ ตอนนั้นเป็นเหมือน ป่าอยู่อะทีนี้เขาทำจุดสถาน ในวัดอยู่ตรงไหนบัว คุณบัว วัดอยู่ตรงไหน วัดไหน
วัดอะไรแล้วอ่ะ
อ๋อ เอ้าในยุคนั้นคุณพิทักษ์เขาศพที่เขาลำเลียงมาเขาไปไว้ตรงไหนกันเยอะไปกองไว้ตรงไหน
วัดที่ตะกั่วป่า
โอ้โหนู่นเลยเหรอ
ครับเดี๋ยวเราไป
ลำเลียงไปนู่นเลย
ใกล้ๆน้ำเค็ม
อ๋อ ตรงนี้สร้างขึ้นใหม่กันเลยหรือว่าเป็นชุดเดิม
สร้างใหม่สร้างใหม่
เหรอ
สร้างใหม่
อ๋อ
สร้างใหม่หมดเลย
ตรงนี้ก็เป็นการสร้างขึ้นใหม่
นี่ใหม่หมด
เป็นเลยเป็นพิพิธภัณฑ์เลย
ใช่ใช่
เมื่อก่อนมันก็จะเป็นแค่ป่าใช่ไหม
ใช่เป็นป่าที่
แล้วน้ำซัดเรือขึ้นมา
ใช่
โหนี่จะอยู่เป็นประวัติศาสตร์อีกหลายร้อยปีนะ
โอ้
ถ้าสึนามิไม่ท่วมตรงนี้ก่อน <laughs> ทุกคนเกิดมา สุดท้ายก็ต้อง เราจะอยู่ทันสึนามิไหมเนี่ย
ผมก็ไม่อยากอยู่ <laughs> ไม่อยากอยู่
<laughs> โอ้ยมันจะอยู่ได้นานขนาดนั้นนะไออุทกภัยพวกนี้มันใช้เวลานานกว่าจะเกิดครั้ง
ใช่
ครับผม บางทีชีวิตบางคนไม่เคยเจอเลยนะ
ครับ
ตายก่อน
ใช่ใช่แต่ก็แปลกแล้วคนมันก็มาตายด้วยกันเยอะๆใช่มายกครอบครัวไปเลย
ใช่ขนาดต่างประเทศนะ มาเยอะด้วย ใช่มันมีกรรมวิบากไงคนเราถ้าไม่ไปถึงที่มันก็ไม่ตายฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปบ้านน้ำเค็มต่อ